วิธีขอ Statement และรายการเดินบัญชีเงินเข้าออก ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอป kplus ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกแถบเมนูด้านล่าง ที่เมนูธุรกรรมให้เลือก Statement ค่ะ แล้วก็ให้ติ๊กที่ช่องภาษาไทยนะคะ เลือกช่องทางรับเอกสารนะคะ เราจะรับผ่าน kplus หรือว่าจะให้ส่งไปที่อีเมลนะคะ เราก็ติ๊ก ถ้าจะส่งไปที่อีเมลเราก็ติ๊กอีเมลนะคะ แล้วก็ติ๊กเดือนที่ต้องการ ขอได้สูงสุด หก เดือนนะคะ แล้วก็จะขอเดือนไหนก็ติ๊กไปเลย จะเดือนเดียวก็ได้ สอง เดือนก็ได้นะคะ หรือจะ สาม เดือนก็ได้ แต่ว่าสูงสุดได้แค่ หก เดือนค่ะ พอเราติ๊กเสร็จแล้วก็ให้กดที่ส่งคำขอค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าขอเอกสารอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จนะคะ เราก็กลับไปดูนะ ถ้าเราขอผ่านทางอีเมลก็ให้เรากลับไปดูที่อีเมลนะคะ แล้วก็ไปกดดูที่ Gmail ค่ะ ว่ามีข้อความเข้ามาไหม นี่นะคะ มีจดหมายอีเมลเข้ามาแล้วจาก KBank นะคะ ให้เรากดไปที่ เอส ซี เอ็ม ตัวนี้นะคะ พอกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่าง ก็ให้เรามาดูที่รหัสนะคะ เขาจะให้รหัสเรามาว่าให้เราใส่รหัสเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ตัวอย่างก็คือว่าถ้าเราเกิดวันที่ ห้า มกราคม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็ให้ใส่รหัสก็คือ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ พศที่เกิดนะคะ ให้ใส่เป็นคศ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเกิดคศอะไร ให้ไปดูที่บัตรประชาชนด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีคศให้เราอยู่ใต้ของคำว่าพศที่เราเกิด แล้วก็ให้เราใส่ตามนั้นนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุด ก็จะมีไฟล์ที่ทางธนาคารแนบมาให้กับเราเป็นไฟล์ Statement เสร็จแล้วก็ติ๊กลงไปที่ เอส ซี เอ็ม นะคะ หรือว่าเราจะกดที่ลูกศรเพื่อดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้นะคะ เสร็จแล้วระบบก็จะให้เราใส่รหัสเพื่อจะเข้าไปดูไฟล์ด้านในนะคะ เราก็ใส่เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ คือ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ เราก็ใส่ลงไป เราก็กดที่คำว่าแสดงรหัสผ่าน เพื่อที่เวลาเรากดลงไปแล้ว ก็จะได้เห็นตัวเลขเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการที่จะกดผิดนะคะ ถ้าใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มตกลงค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการเดินบัญชีให้กับเราเห็นนะคะ ก็คือตามจำนวนเดือนที่เราขอไป เราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอหรือว่าสั่งปริ้นออกทางคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายไม่ต้องไปขอ statement ที่ธนาคาร แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะคะ สามารถที่จะนำไปยื่นกับธนาคารได้เลยเพื่อขอสินเชื่อค่ะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยประการใดสามารถที่จะเม้นลงใต้คลิปได้เลยนะคะ จะกลับมาตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ